พระธรรมเทศนาของท่านหลวงตาณรงค์ศักดิ์ ขีณาลโย ตอน 12 นาทีสู่ความไม่มีตัวเรา
เราจะต้องไม่ปรากฏอะไรเลยจะต้องไม่มีเราปรากฏอะไรเลยแต่ไอ้ที่ปรากฏทั้งหมดไม่ใช่เราทั้งหมด ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา มันเป็นแต่สังขารที่ปรากฏขึ้น ให้ธรรมชาติของธาตุรู้เนี่ย แต่ธาตุรู้เนี่ยธาตุมันคือไม่ได้ว่าเป็นก้อนธาตุธาตุมันคือสมบัติที่เป็นความเป็นคุณสมบัติที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีตัวตนไม่มีรูปร่างไม่มีรูปพรรณสันฐานใดๆเลย ไม่มีเครื่องหมายอะไรให้รับรู้ได้ แต่มันรู้มันสามารถไปรู้ผู้อื่นได้ไปรู้สิ่งอื่นได้ แต่ตัวมันไม่มีใครอาจรู้ได้ว่ามันคืออะไรมันเพราะมันไม่มีตัวตนไม่มีรูปพรรณสันฐานอะไรเลย มันไม่อาจจะถูกรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วย ที่มันร้ายที่สุดมันไม่อาจจะรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วยไอ้ธาตุรู้หรือคุณสมบัติของธาตุรู้เนี่ย มันเพราะว่ามันเป็นความที่ไม่อาจจะมีใครถูกรู้มันได้ทางอายตนะทั้งหก เราจึงไม่สามารถเอาความคิดและอายตนะทั้งหกเนี่ย ไปหามันเจอ เพราะว่ามันไม่อาจจะถูกเห็นได้ไม่อาจจะได้ยินได้ไม่อาจจะได้กลิ่นได้ไม่อาจจะเอาลิ้นไปรู้รสได้ไม่อาจจะเอากายไปสัมผัสได้ และไม่อาจจะเอาใจไปรู้มันได้ด้วยเพราะใจรู้แต่ธรรมอารมณ์คือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจสิ่งอาการที่ปรากฏขึ้น หรือความรู้สึกที่เราบอกว่าโปร่งโล่งเบาสบายหรือความรู้สึกว่างๆความรู้สึกที่เอาอาการนั้นมาบอกได้อันนั้นไม่ใช่ธรรมชาติของธาตุรู้ แต่ธรรมชาติของธาตุรู้มาบอกได้ว่าตอนนี้มีความรู้สึก ว่างเวิงว้างไปหมดหรือโปร่งโล่งเบาไปหมดไอ้ความรู้สึกว่างหรือความโปร่งโล่งเบาสบายไปหมดมันจึงไม่ใช่ธรรมชาติของธาตุรู้เพราะธรรมชาติของธาตุรู้ มันได้แต่มารู้อาการที่เกิดขึ้นนั้นอาการว่างเป็นสิ่งที่ถูกรู้ไม่ใช่ธรรมชาติของธาตุรู้ธรรมชาติของธาตุรู้ มันไม่มีอะไรรู้มันได้แม้แต่ประตูใจก็รู้มันไม่ได้ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรู้นั้นได้ยังไง ก็ได้ความ ไม่มีผู้มารองรับไม่มีผู้มาเสวย รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและธรรมารมณ์คือสิ่งที่เป็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หรือมีกิริยาอาการใดๆให้ถูกรับรู้ได้ ไม่มีใครเสวยไม่มีใครมายึดมั่นถือมั่นไม่มีใครมารองรับ มันก็จะกลายไปเป็นธรรมชาติของธาตุรู้โดยอัตโนมัติมันไม่มีผู้มารู้หรอกไม่มีผู้มาดูไม่มีผู้มาจ้อง เอาใครเข้าใจช่วยอธิบาย
ไม่มีตัวเรานี่หมายถึงยังไงทำยังไงให้ไม่มีตัวเราหมายถึงว่า
ไม่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่มีตัวเราไม่ได้
คือไม่ให้ค่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือแค่รับรู้มันเฉยๆหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแค่นั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ทุกสิ่งที่ถูกรับรู้ได้ไม่มีใครให้ค่าให้ความหมายแค่นั้นแหละคือ
มันก็จะเป็นอัตโนมัติเองคือไม่มีตัวเราเกิด
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเฮ้ยคำพูดนี้เจ๋งมากเลย ถูกต้องถูกต้องเลยเนี่ย รูปที่อยู่ในเนี่ยทั้งมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เมื่อรูปในเนี่ยมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ไม่มีค่าไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่มีค่ามีความหมายต่อใจเรานี่เนี่ยคือไม่มีตัวตนเลย คงมีแต่รูปแต่ไม่รู้สึกว่าเรามีตัวตนเลย เพราะเราก็เห็นแต่รูปแต่ไม่รู้สึกว่ามีใครบ้าง พอไปดูรูปแล้วก็มาดูตัวเราพอไปดูรูปแล้วมาดูตัวเราไปดูรูปแล้วมาดูตัวเราไม่มีใครทำอย่างนี้ในโลก เพราะธรรมชาติคือ เวลาเห็นรูปก็เห็นแต่รูปไม่เคยนึกถึงตัวเรา จนกว่า รูปนั้นจะมีค่ามีความหมายต่อใจจึงเกิดปฏิกิริยา ขึ้นมาในใจเรา ถ้ามีแต่รูป ไม่มีค่ามีความหมายก็มีแต่รูปอยู่นั่นเองแต่ไม่มีตัวเรา สังเกตให้ดีๆตรงเนี้ย ถ้ารูปนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ในนี้ไม่มีค่าไม่มีความหมายมีทั้งผู้หญิงผู้ชายมีทั้งโต๊ะเก้าอี้มีทั้งตึก มีทั้งรูปปั้นมีทั้งอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ารูปนั้นน่ะไม่มีค่าไม่มีความหมายอ่ะ คงเป็นอยู่อย่างที่เขาเป็นเนี่ย จะไม่รู้สึกถึงมีตัวตนเลยไม่รู้สึกถึงมีตัวเราเลย มันจะลืมตัวเราไปเลยมันจะเห็นแต่รูปไม่มีตัวเรา
เพื่อไปรองรับสภาวะ
ไม่เข้าใจ มีจิตกับเพื่อไปรองรับสภาวะหมายถึงไง
เหมือนกันให้ค่าเดี๋ยวดีใจเสียใจกับเพื่อนอยู่คือไปรองรับสภาวะที่เราผัสสะ
เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ถูกยังคลาดเคลื่อน คือ มันจะมีกิริยาอะไรเกิดขึ้นน่ะ เช่นว่า มีกิริยาอย่างนี้มีกิริยาเกิดขึ้นหรือมันจะมีอาการมีกิริยาอาการไปรองรับ ที่แม่ชีพูดว่ามีอาการมีกิริยาอาการไปรองรับ ถ้าทุกกิริยาอาการนั้นที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย ทุกกิริยาอาการที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แม้แต่มันจะมีอาการไปรองรับแต่มันมีค่าไม่มีความหมายต่อใจมันจะไม่มีตัวตนเลย ที่บอกแม่ชีพูดผิดเพราะอะไรไหม เพราะว่าแม่ชีพยายามจะทำให้เนี่ยมันมีแต่อาการแล้วพยายามจะทำให้ไม่มีผู้รองรับ ถ้าอย่างเงี้ยทุกอาการมีค่ามีความหมายต่อเราตลอดเวลาเลยคือเราจะพยายาม มาบล็อกตัวเราเองให้ไม่มีอาการรองรับ งั้นถ้าทุกอาการที่เกิดขึ้นมันจะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ในเมื่อ ทุกอาการก็เหมือนกับรูปที่เราเห็นทางตาเนี่ย เมื่อเรา ทุกคนในที่นี้รูปและทุกอย่างในที่นี้ไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจมันก็จะลืมตัวตนเลยทุกคนนี่คือของจริงนะ เมื่อทุกอาการที่เกิดขึ้นแม้แต่มันจะไปรองรับไม่รองรับมันจะเป็นกุศลอกุศลอ่ะ แต่ในเมื่อทุกอันเนี่ยไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจอ่ะไม่มีตัวตนเลยเหมือนตาเห็นแต่รูปไม่คำนึงถึงไม่รู้สึกถึงตัวเองเลยเข้าใจป่ะเนี่ย พูดไปพูดมาเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าใจได้เนี่ยจริงๆนะเนี่ย เพราะว่าอายตนะมันมี6ประตูนี่ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ประตูใจ เราสังเกตให้ดีๆดิ เวลาตาเราเห็นรูปเนี่ย ถ้ารูปทั้งหมดเนี่ย ไม่มีความหมายต่อใจไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายต่อใจแม้แต่มีเป็นนี่ผู้หญิงผู้ชาย เราจะไม่มีใครรู้สึกถึงตัวเราเองเลย มันจะเห็นแต่รูป หูได้ยินเสียงเราพูดเนี่ย ถ้าไม่เสียงเราพูดเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปมีค่ามีความหมายต่อใจแล้วก็ฟังเอาความเข้าใจ มันจะไม่รู้สึกถึงตัวเองผู้ฟังเลย อาการของใจทุกอาการ ไม่ว่าจะ มีชื่อเรียกว่าอย่างไรว่ากุศลอกุศล เป็นรองรับไม่รองรับอะไรก็ตามที่มันปรากฏอาการทั้งหมด ที่มันว่างหรือไม่ว่างอะไรก็ตามมันก็เหมือนกับ รูปที่เราเห็นในตาเสียงได้ยินในหูทุกอย่างเนี่ยถ้าทุกอย่างทุกอาการเนี่ย ทุกสภาวะที่เกิดเนี่ย ไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรเลยต่อใจ ไม่มีตัวตนเลย นั่นแหละ คือความเป็นหนึ่งเดียวกับ ธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน ก็เพราะมันไม่มีตัวตนนะถ้ามีแต่สิ่งที่ถูกรู้แล้วไม่มีค่าไม่มีความหมาย ต่อใจ มันเลยกลายเป็นความไม่มีตัวตนความไม่มีตัวตนนั่นก็คือธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนนั่นแหละ นั่นแหละ นี่เป็น คำของพระพุทธเจ้านะ ที่ตรัสกับพายะ และตรัสกับมาลุงกยบุตรพระมาลุงกยบุตร ว่า วิธีที่จะเข้าถึงธรรมชาติอันสูงสุดนั่นน่ะคือปัญญาอันสูงสุดที่มีคนถาม เราจะเข้าถึงมันได้ไงหรือเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้นได้ยังไง หรือนิพพานพูดง่าย ถ้าเธอเห็น แล้วก็สักแต่ว่าเห็น ก็หมายถึงว่าสิ่งที่เธอเห็นเนี่ยเมื่อใดไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจเธอ ได้ยินเสียงที่ได้ยินไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจเธอ จมูกได้กลิ่นกลิ่นนั้นไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจเธอลิ้นลิ้มรสรสนั้นไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจก็ได้แต่รู้รสเฉยๆ สิ่งที่สัมมาสัมผัสผิวกายไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อเธอ และเมื่อมีอาการทางใจ ทุกกิริยาอาการ ไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อเธอ เธอจะไม่มีตัวตนนี่ไง เธอจะไม่มีตัวตนเมื่อตายแล้วเธอก็จะไม่มีตัวตน นี่แน่ คือความสิ้นทุกข์และนี่แน่ คือการบรรลุพระนิพพาน นี่คือ มรรคหรือว่าวิธีการปฏิบัติที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนนะ ที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ย ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ให้ไว้พระพุทธเจ้าไม่ค้นพบไม่มีใครค้นพบสิ่งนี้ได้เพราะว่ามันเป็นของไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยให้สัมผัสได้ทั้งอายตนะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ให้ไว้ไม่ค้นพบมัน ไม่มีใครพบได้เพราะว่า ทุกคนค้นพบได้แต่รูปที่ตาเห็นเสียงที่หูได้ยินกลิ่นจมูกลิ้นรู้รสกายรู้สัมผัสและความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่ใจรู้ได้ แต่ไม่มีใครจะสามารถไปรู้ในสิ่งที่ไม่สามารถรับรู้ได้ทางอายตนะว่ามันมีอยู่หรือไม่มีอยู่ มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่ค้นพบ ว่าวิธีที่เราจะไปเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งนั้นได้คือ นี่แน่ ให้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ที่ถูกรับรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจ คือสักแต่ว่าภาษาแปลมา หรือหลวงปู่ทาใช้คำว่าหูซื่อๆ หูซื่อๆหูซื่อๆไม่ใช่ตัวเรารู้นะ คือมันเป็นธรรมชาติที่ ไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลยมันเป็นธรรมชาติของธาตุรู้ธาตุไม่ได้ก้อนธาตุเป็นความไม่มีตัวตนได้แต่รู้ได้ ว่ามีอะไรเกิดขึ้น มีอะไรสัมผัสได้มีอะไรรับรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าหูซื่อๆก็จะเป็นธรรมชาตินั้นหรือพระเจ้าใช้คำว่าสักแต่ว่า แต่ความหมายก็คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์และความรู้สึกนึกคิดนั้น ที่เกิดขึ้นรับรู้ได้ทางใจนั้นไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจก็จะไม่มีตัวตน ที่ฉันพยายามเปรียบเทียบให้คนดูว่าเธอดูไหมเวลาตาเห็นรูปเนี่ยถ้ารูปในนี้มีทั้งผู้หญิงผู้ชายถ้ารูปนั้นไม่มีความหมายต่อใจเนี่ย ไม่รู้สึกมีตัวเราเลย มันจะไม่มีรู้สึกมีตัวผู้ดู มันจะมีแต่รูปที่เห็น แต่มันจะไม่รู้สึกว่ามีตัวเรา ไปเห็นรูปมันจะไม่นึกซ้อนอีกคนหนึ่ง มันจะมีรูปที่เห็นแต่ตัวเราไม่มีเพราะไม่เคยรู้สึกถึงตัวเราเลยจะเห็นแต่รูปเมื่อได้ยินเสียงก็ได้ยินแต่เสียงแต่ไม่รู้สึกถึงตัวเราผู้ได้ยินเสียง พอมาถึงอาการทางใจก็เหมือนกัน เมื่อคงเป็นแต่รับรู้อาการทางใจและอาการทางใจไม่มีค่าไม่มีความหมายต่อใจ ก็จะไม่มีตัวตนของผู้ที่ไปรู้อาการทางใจ มันก็เลยสิ้นตัวตนของผู้ที่ไปรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดทั้ง6ประตู มันก็เลยกลายเป็น ธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน ที่ไม่มีการเกิดดับ ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะเป็นความไม่มีตัวตนนี่แน่ที่พระพุทธเจ้าที่อุทกดาบสตรัสกับกล่าวกับ พุทธเจ้าของเราตอนที่ยังไม่ตรัสรู้ ที่เป็นอาจารย์สุดท้ายว่าพุทธเจ้าถามว่ามันมีทางไหมที่เราเนี่ยจะไปเป็นหนึ่งเดียวคือเราจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรมีทางไหมเพราะว่ามันต้องเข้าฌานแล้วออกจากฌานมาก็ยังเป็นทุกข์อยู่ อุทกดาบสว่ามีทางอยู่ เราจะพ้นจากทุกข์ได้เราต้องไปเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ที่ไม่มีตัวตนคือธรรมชาติที่ไม่มีการเกิดดับ เป็นธรรมชาติที่ไม่มีการเกิดดับ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่ปรากฏอาการใดๆเลยไม่ปรากฏ กิริยาการใดทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละเราถึงจะพ้นจากทุกข์ได้